ไปเพื่อนอัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดเอวยืดกัน กางเกงเอวยืดคอตตอนนะจ๊ะ ป้าย champion
ไหนไอ้เนี่ย ไม่มา
คุยอยู่คนเดียวละ
ไม่มีคนทำงานใช่ปะ
ใช่ไม่มีคนทำงาน เดี๋ยวไล่เซ็ตไล่ออก
ลูกค้าคะกางเกงเอวยืดมาเปิดให้พี่ๆตามสั่งเลย
คาโก้
มีคนถามกางเกงเอวยืดเล่นลินินไหม
เล่นอยู่
เล่นลินินไหมคาโก้โสภาใส่แล้วหนึ่งลูกค้าน้องเป็นคอตตอนนะคะน้องเป็นเอวยืดคอตตอนนะ
สวยมาก คาโก้ข้างหนึ่ง
ชายใส่ได้หญิงใส่ได้เอาลินินลินิน
คาโก้ข้างหนึ่งลูกค้า
ใครใส่ลินินลูกค้าค่ะ
มาเลย
เดี๋ยวนับให้
ใส่ลินินมาผมจัดการให้
เดี๋ยวให้โสภาจัดการนะพี่นะ
เล่นเองเลย
ลินินพี่เอ้ยลินิน
ชำๆเลย
หนู่ว่าหนูรีวิวบ่อยนะไอตัว champion อะ
หอมมากลูกค้าโคตรหอมเลย
พี่ดูเนี่ยที่หนูหยิบมาลินินหมดเลยนะเดี๋ยวให้โสภานับให้
ใครรอ อะไรนะ ที่เทพี่ไม่ได้โลตัสไม่ได้มาเลย สายนี้ champion จ้า
ไปห้อย ตัวไหนไม่มั่นใจไม่โชว์นะ เอาที่มั่นหน้ามั่นโหนกไปโชว์ก่อน ลินินไปโหลด
พอ
พอแล้วเหรอ
หนัก
เอาทีละ10ก็ได้นะ
หนักขามาก
อ่ะให้โสภาโชว์ลินินก่อน
นี่จ้าลูกค้าลูกค้า เลนินช่ำๆเลยจ้า หนึ่งนี่นะจ๊ะ หนึ่ง
ถอยมาโสภาถอยหน่อยใกล้ไปมันติดจอตรงกลางไอ้ยืนตรงกลางนี่กลาง
สอง
น้องเป็นผ้าลินินนะคะลูกค้าลินิน 100% ลินินลายนะ
สาม
มีหมดนะข้างในมันก็จะเขียนลินินนะคะ แล้วแต่ว่าเขียนลินินผสมหรือลินินลายอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เลนิน 55% สี่
กี่ตัวละ
สี่ละ
อ่ะ4
ห้า
พี่จ๋าใครรับรีวิวบอกเลยนะคะตัวรีวิวแค่
หก
2,600 บาทเท่านั้นนะ กระสอบ 45 กิโลนะคะ
เจ็ด แปด เก้า วันนี้เหมือนกันเลย 10 11 12 ง 13 13ตัวฮะรอบแรก
13 ตัวไปรอบแรกก่อนนะกางเกงเอวยืดเอวยางนะคะลูกค้าขานะคะไซส์คะแบบคะไซส์เลยนะคะมีคอตตอนแล้วก็มีลินินนะลูกค้านะ
จะเปิดพัดลมแอร์หรือเปล่า ร้อน ช่วยจำด้วยนะจ๊ะ13แล้วนะจ๊ะ
13 ตัวแล้วนะ13 ตัวไปก่อนนะคะลูกค้า
รอบแรกนะจ๊ะเดี๋ยวโชว์คัตตอนมั่ง
ดูคอตตอนกันบ้างชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะพี่นะ
ตอนนะจ๊ะ ดูสีสวยมาก
นี่อันนี้เป็นข้างหลังเป็นคำ อย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ว่าพี่เป้ามันสูง เป้ามันสูงพี่ผู้ชายใส่ทำงานได้เลยนะคะ รับตัวรีวิว 2,600 บาทค่ะ
600 บาท ลูกใหม่ 2,800 จ้า
รูปใหม่ 2,800
สวัสดีค่ะ
พี่จ๋ารับบอกได้เลยพิมพ์รับได้เลยนะคะนี่พี่ผู้ชายใส่หล่อเลยตัวนี้กะจำไหมไม่จำ
ใครรับรีวิวเหลือแค่ 2,600บาท
สินค้าส่งวันนี้นะ รายการเมื่อวานมีลงใหม่200หาไม่เจอบอกได้นะคะรู้สึกว่าจะปักหมุดไว้ข้างบนแล้วนะคะ
ขอให้บอกขอให้บอกเดี๋ยวจัดให้ ทุกๆเลย
เราลงรายการให้พี่แทบจะวันเว้นวันที่หาได้เลยนะอัปเดตตลอดนะคะ
สวยสวย นี่โคตรไม่เลยลูกฮะ
ยานดีตุ๊บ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 เลย ป้ายห้อยป้ายโหนอันนี้เป็นแบบว่ายางข้างในเอวเป็นเอวยางข้างในนะคะป้ายห้อย
หอมจัดประหลัดบอกอ่ะ
ลินินอีกแล้ว
ไปรุ่น
ไหนบอกจะพูดไง
พูดเดี๋ยววัยรุ่นง่วงนอนเดี๋ยวหลับ
ง่วงมันโอ้ยลินินนั่นแหละ
ของค่าฟองมันลินิน
น้องรีนิน
เดี๋ยววัยรุ่นหลับ
สวยตลอดเวลา
ต้องให้วัยรุ่นคุยหน่อย
นะลูกค้าลินินเลยอนมีหมด จะเน้นเป็นคอตตอนลินินเป็นหลักนะคะลูกค้ายังเลยค่ะ
อ่านบ้างหรือยังคะ
แม่มาเร็วๆ
เลยจ้า
หลังจากเปิดรีวิวคาดว่าจะหมด
ใช่คาดว่าจะหมด
ภายใน 5 นาที
พี่มนอม
จ๋า
รับรีวิวค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะเห็นไหม
ขอบคุณครับ น้องโอเต้นทีนึง
ป้ายนี้ บอก ป้ายนี้รู้อยู่แล้วแหละ
นี่
ป้ายนี้รู้อยู่แล้วถ้าพี่ๆเคยเล่นนะรู้อยู่แล้ว นางขอเดี๋ยวให้โสภานับให้นะพี่
จ้า
เฮ้ยแดงโรสตี้
จ๋า
ย่างหอม
อันนี้บดไส้
นี่
บดไส้หนูก็ไม่โชว์เด้อเดี๋ยวจะให้นับเฉพาะที่มันเป็นลีนินจริงๆนะ ที่จะได้กะถูกลีนินลายหรอไม่ใช่นี่เลยอนอีกแล้วเออจะเป็นลีนิน
ย่าย ลินินกับลิยอน
ผสม
เปิดอีกได้ไหมคะไม่ทัน
ไม่ได้เปิดแล้วพี่
ไม่
มีแค่6ลูกจ้า
มีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ
ตอนนี้ก็จะไม่ถึง6แล้วแม่แชทมารัวๆ
ถ้าหลังบ้านไปอันนี้ป้ายไม่เขียนแต่เหมือนลีนินผสมเลยอนนะของบิลบองนะคะ
กับเลยอนนะ
ตัวนี้ของบิลบองลีนินเลยอนนะแต่ว่าไม่เขียนก็ไม่นับแล้วกันเนาะ
สวยมากอะตัวนี้
ให้โสภานับเฉพาะที่มันเป็นลีนินจริงๆ
นี่ไม่ใช่ต้น ใช่
เฮ้ยเก่ง
อ่ะลีนิน
ผมตัวเองดีกว่า
ลินินลายปะเนี่ยอย่างเงี้ยลินินแน่นอนนะคะลินินเรยอน อ่ะโซฟาไปก่อน
พอก่อน
แต่ว่ามีเยอะมากเนี่ยแม่ลินินเนี่ย
นี่ลูกค้าสวยมาก
ติดมือหนูมาทั้งนั้นเลย
สีเข้มๆเลย
ผ้าลาย
นี่
นี่
เมื่อกี้ไปแล้วเท่าไหร่13
เออ
14 14แล้วนะจ๊ะ15อุ้ยเยอะนะเนี่ย
โสให้ลูกค้าดูเนื้อด้วยดิ
16ให้ดูแล้วให้ดูแล้วเมื่อกี้
ให้ดูแล้วใช่ปะ
16เดี๋ยวลืมพี่เดี๋ยวลืม17สวยอ่ะ18
ฉ่ำลินินฉ่ำ
19 20 21 22 23
2,000 ตัว
24 24ตัวแล้วนะจ๊ะ
24เป็นอะไรอ่ะ
มีพัน
หลุดเต็มเลย มาดูกันดูว่าจะออกกี่ตัว
แม่ ไปยังสอง
ต้นนึงร้อยหน่อย
ไปอีกทีนึงได้ปะมันเยอะเดี๋ยวมันร้อน
โอ้ยผ้าใหม่มากแม่จ๋า
มา
ไปอีกทีนึงปะ เมื่อกี้กี่ตัวนะพี่โต้ 24หรอ
ผ้าใหม่จริงๆ
24
เนี่ยของพาเต็ม
ไม่ใช่หรอ
โอ้ย
มีทั้งเอวยืดเอวเชือกเอวยาว
สวยมากชีฟองสวยมากใหม่
สีเข้มๆสี24
แม่
มีนินปะ
ใส่ สบายๆนะ ไม่อึดอัด
เยอะนั่น
ไหวปะเนี่ย
ไปทำงานได้ใส่เที่ยวได้ใส่ไป
ใจเย็นไปเลยใจเย็น
พยายามสลับสีให้ลูกค้าดู
ตลาดไปซื้อของไปรับลูกไปส่งลูกไป
แม่ลินินสวยมาก
ได้หมดเลยแม่
โสภาไปก่อนตอนนึง้ไป
โอ ทำไมลินินมันฉ่ำขนาดนั้นน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใดๆแม่ต้องไปลุ้นเอานะลูกไหนมากไหนน้อยแต่ลูกนี้คือฉ่ำจริงๆ
ใช่ มันส่วนใหญ่ไม่ต่างกันมากจำนวนลินินพอๆกันนะลูกค้าเอาสีขาวไป
24นะเมื่อกี้อ่ะนี่ลูกค้าโคตรเยอะเลยหนักเลยอ่ะ
เมื่อกี้23หรือ24
24 24 25 26
น้องค่ะ
27
นี่ยกของ
28 29นี่นะลูกค้า30ลินินช้ำๆเลย
มาอีกแล้ว
31โอ้32
อุ้ยทำไมมันเยอะจังอะ
เต็มเลย
33
ยินดีด้วยนะคะแม่ที่ได้กระสอบรีวิวกระสอบไหนก็สวยเหมือนกันมีแต่คนชอบนะป้ายนี้นะ
แม่ใครเอาอีก
34
แม่นะ ป้ายโลตัสป้าย champion เนี่ยขายหมด
ยังไงต้อง
35 36 นี
แม่ ที่รอ่โลตัสยังไม่เข้ามาเอา champion ไป
36 ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
ก่อนแม่
เอาไปก่อน36ตัวเดี๋ยวหาให้ใหม่รอแป๊บหนึ่ง
อันนี้แบรนด์อะไรนี่
โซเล่ แบรนด์สปอร์ตก็สวยดิแน่นอนอยู่แล้วอุ้ยดูลีนินสีนี้ดิ
สวยมาก ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้กี่ตัวนะ36ใช่ปะ
36
36แล้วนะแม่จะดูว่าถึง50ไหม
น้องโอโยนเลนินทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ดูน้องโอยิ่งโยนเลนินดิ
แหมพูดเสียงดังชนะ
เดี๋ยวดูว่าถึง50ไหมตอนนี้36แล้วนะ
เลนิน ไหนบอกว่าเก่ง
แม่มาเร็ว
36 36ช่วยจำนะแม่นะ
ของเพิ่งลงใหม่ๆเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยแม่ลง200ลูกเลย นี่
เลนิน
นี่เอวยาว
ได้ตัวตรง
มานี่มาดูตรงนี้ ไปอีกรอบก่อนโหได้ละเยอะละ
ใจเย็น
แม่เยอะละลีนินเนี่ย
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ไม่พอนะไป
นี่ใช่ เมื่อกี้ต้นมันแป๊บนึงใจเย็น พี่วางก่อน
มันเยอะอยากรู้ว่าถึง50ไหม
แต่ว่ามีแบรนด์ปนนะแม่นี่แกร็บแกร็บ
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว
36แล้วพี่โต้ง36ป่ะ
36 แต่มันสวยนะ
นี่แพ็คเลย ที่36แล้วนะพี่นะคนลูกใหม่ไม่ต่างกันจ้ะ45โลเหมือนกันป้ายเดียวกันนะชอบป้ายไหนสั่งป้ายนั้น
มันดำ
ลีนินมีให้ลุ้นทุกป้ายนะคะออกมากออกน้อยนี่คือไม่มีใครเห็นก่อนเลยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จำนวนเวลาออกไม่ต่างกัน
นี่
ดึงได้อีกมีอีกไปก่อนเลย
36แล้วนะ
ใครรักโลตัสมาเอา champion ไปก่อนเลยแม่
นี่
เป็นเว็บสักทีน้องแป๊บนึงนะคะ
เมื่อกี้36แล้วนะลูกค้า
เมื่อกี้36แล้วนะ
37 36 38 39แปะฝั่งนู้นนะ39 40
39แล้วอะไรเดี๋ยวกลับตามเมืองพรมเดี๋ยวก่อน41
40 41
ถึงไหมลูกค้าว่าถึงไหม50
42 42 43
เออ
ไม่มีเยอะขนาดนั้นนะ
44
ป้ายอื่นเหงาเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยว
45
ถ้าใครไม่เอานี่คือแบบเสียใจเลยนะเนี่ย
ดูรีวิวไปแล้ว
46โอ้เยอะมาก47 นี่
47เหรอ
47แล้ว
เอาให้ครบ50ก่อนเลยปะ
เดี๋ยวเปิดงานอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเปิดยืดสีจ้ะ
เปิด 24จ้า
เอาไปก่อน50ตัดกลมๆก่อน อ่ะไปก่อน50ตัวนะเดี๋ยวดูตัดให้กลมๆเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากี่ตัว
50ตัวนะจ้าเนี่ย
แรงแรงมาก
แรงมากออกลีนิน50ตัวไปแล้วนะ
หนักมาก
ลีนินแรงมากแม่
แรงจริงจ้ะ
50แล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะดูคอตตอนก่อนเดี๋ยวคอตตอนเหงา
นี่โชว์เลยนะ
ใช่เดี๋ยวน้องคอตตอนเสียใจเขาเป็นกระสอบคอตตอนนะแต่ลีนินออกแบบว่า
ใช่ ลีนินออกเกินเลยมาก เกินเหตุ
เกินเรื่องเงินราว
เกินไป
ลูกไม่มี5ลูกจ้ามาได้มาเลยจ้า
แต่ความใหม่นี่คือใหม่ทุก
หลังบ้านพี่จ๋า
ใหม่มากอะ
โอนก่อนทักก่อนได้ก่อนนะใส่ได้ทั้งหญิงชายนะ
เปิดก้อนได้เปรียบ เปิดก้อนได้บูด
หมดแล้วอาจจะรอนานหน่อยนะแม่ป้ายตัวนี้
ใช่ รอนานเลย
โอ้ยนี่อีกแล้วเหรอ
เอ็น
นี่ใช่ปะ
โอโซถือลินินไปลินิน
ใช่ตัวตรงเนี่ย 100%
เฮ้ยเก่ง
จะเล่นใช่ไหมลินินอ่ะ
ตบมือหน่อย เล่นอะไรคนเดียว
ดูดิว่า 50กี่ตัว 50เท่าไหร่
แล้วพอถูกพอใช่ไม่พูดให้มันดังๆมั่งอ่ะ เก่งอ่ะดูได้ดูเป็นอย่างเงี้ยพูดให้มันดังๆหน่อยสิ
นี่เลย กูว่าน่าจะ60ป่ะเนี่ยไม่ถึงนะ
เยอะมาก
โอ้ย
เอ๊ะ
ดีใจอะแม่ที่ได้ลูกรีวิวอะดีใจ
เนี่ยลินินพี่
ใช่แต่มันไม่เขียนไงมันไม่เขียนพี่ก็ไม่กล้าให้ลูกค้าไปนับ
ด้วยนะคะ
ลูกค้าไปดูเองมันไม่เขียน
แต่เอาจริงๆผ้าคอตตอนก็สวยถ้าไปรีดนะแม่
ใช่
สวยหมดผ้าใหม่มาก
ใช่
โอเคหมดแล้วนะ
อ่ะไปคิดว่าหมดแล้ว
โอ้ลางๆนี่ลายพลอยเลย
คิดว่าหมด
อุ้ย
นี่ไง นี่ไงเลยนี่นี่
มึงอ่านก่อนเดเอาให้ชัวร์ก่อนเด
นี่จ้ะ
ตาดีหูดีจมูกดี
อ้าวมาแล้ว
ตัวอะไรวะ
จมูกนี้มา
มันไม่เขียนโสมันไม่เขียนไม่เอา
ครับ
เอาที่เขียนนะ
เมื่อกี้50นะลูกค้านี่
โอ้โหช่ำ
51 52 53วันนี้ลายพลอยเลย
เอาบอกก็ กี่ตัว
54 55
ขำเหรอ
พี่อีทไม่ทันนะครับลูกรีวิวมีคนรับแล้ว
56
รีวิวมีคนรับแล้วก็สอบใหม่ทักได้เลยนะคะเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะลูกค้าค่ะ
56 57ตัวนะจ๊ะ
ทักแล้วถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วโอนได้เลยเนาะพี่เนาะ โอนก่อนได้ก่อนนะคะ
57ตัวจ้าทั้งหมด
อ่ะทั้งหมด57 ตัวค่ะ
แรงมาก
เห็นไหมเห็นไหมทั้งหมด57ตัวไม่น้อยนะกระสอบ45กิโลกระสอบหนึ่งประมาณ
เน้นๆจ้ะ
130ตัวนะคะ45กิโลประมาณ130ตัว
ไปแล้วครึ่งกระสอบ
ใช่อ่ะพี่ใครอยากได้อีกทักเลยเนาะลินินอย่างบึมเลยนะลูกค้าสีสันก็มีนะ
ต้นทุนแบบว่า
สีสันก็มีลายพอมีให้เล่นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เน้นลายมากนะจ๊ะพี่จ๋า น้องแนะนำป้ายเลย ที่ไม่ทันรีบรับลูกใหม่ไปเลยเพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะลินิน
ช่ำๆเลย
confirm ว่าเป็นตับจริงๆสีก็มีหวานหวานก็มีเรียบร้อยก็มีคุมโทนก็มีใครรับอีกแจ้งได้เลยสำหรับป้าย
สีหวานเจี๊ยบ
champion นะคะขอบคุณค่ะ
57ตัวนะเลนินครับ